สวัสดีค่ะ น้องปีใหม่ควายงาม FarmHug เด้อจ้ามื้อนี้เราอยู่กับทะเลทองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมีภารกิจไปตามหาลูกทะเลทองที่คอกเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ค่ะตอนนี้นะคะเขาจะอยู่บ้านเกษตรกรที่เขาผสมกับอ่าเอาแม่ควายไปผสมกับทะเลทองนะคะ ตอนนี้ลูกทะเลทองเริ่มเริ่มทยอยคลอดกันมาแบบเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เขาเขาไปดูลูกทะเลทองกันเลยค่ะ ว่าเป็นจังไดแน่โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขากลับมาเจอกับลูกลูกซ้ายของทะเลทองนะคะ
เพิ่งออกได้จากมื้อนะ
เพิ่งออกได้สามมือค่ะ
โอ้สามมื้อค่ะอ่ะ
ค่ะ
พี่เขาซื้ออย่างน้อเนี่ยอ่ะ
อ่าเอาสัมภาษณ์หน่อยค่ะพี่ซื้อหยังค่ะ
คือ ครับชื่อตู่ครับ
โอ
พี่ตู่นะคะ
้
อ่า พี่ตู่อ่า ตอนนี้เขาอยู่พิกัดบ้านหยังค่ะ
บ้านเพชรครับภูเขียวครับ
บ้านเพชรภูเขียวเนาะโอ้นี่อันลูกทะเลทองบอกค่ะ
บ้านเพชร
ครับผม
อ่า ได้ตัวผู้ตัวแม่เนาะเนี่ย
โตผู้ครับ
โอ้ตัวยาวเลย อันได้ข่าอันได้ข่าวว่าอันแม่นี่น้ำเข่าลายไปได้ก็ค่ะ
ตัวนี้มันเขามาให้อยู่สองล้านนะครับ
อันนี้ สองล้านป้าดเพื่อเกษตรกรได้ อันมีอายุหลายปานใดค่ะ
ไว้ได้ลูกที่สามนะครับ
โอ้เด็กที่สามดูปะเนี่ย
ลูกที่สามเป็นผู้เงินแม่นั่นลูกมัน
ค่ะ ได้ข่าวว่าปู ปูอันอัน อันมีอันควายแม่ใส่อันทะเลทองหมดเลยบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะจะ
ตัวนี้ก็ใส่ทะเลทองลูกมันนะครับ
ใส่ไปจากตัวเราเนาะเนี่ย
สี่ตัวครับอยู่นาอีกสอง้
โอ ค่ะ เป็นยังไงค่ะพอใจผลงานบ่เนี่ยค่ะ
ครับ ออกมาดีเลยครับ
โอ้ค่ะ
ใหญ่อยู่ครับ ออกมาได้แปดสิบสี่ครับสูงอ่ะ
โอ้ โอ้ แม่พันธุ์แม่พันธุ์สายใดค่ะทั้งเนี่ยตัวเนี้ย
มันเป็นสายดาวเหนือครับ
สายดาวเหนือเนาะโอ้
ครับ
โอ้ไปไปเบิ่ง
เป็นลูกดาวเหนือครับ
ค่ะ
นี่ที่ด้วยที่ลูกแม่นี่บายเนี่ยหมดเลย
ป้าพี่น้องค่ะ ลำโตยาวแข้งขากันใหญ่
ห่วงอะไร
หัวจังแม่นคือพอค่ะ <laughs> หัวโหนกดีค่ะ
ค่ะ
เมียนฝากได้
ลูกซ้าย
โอ
ตัวผู้
รอ้ เบิ่งแข้งขาเขานะคะ
แข่งค่ะสามมือป่ะค่ะ
อืมอายุ
ครับได้สามมือครับออกวัน
อายุสาม
โอ
ที่เก้าครับ
มือ้
สามมืออืม
หน้าตาเป็นตาสร้างคัก <laughs> หูกลาง
โอ้
ครับ
ค่ะเกษตรกรอ่า
รอรอรอ
happy นะคะ มีมีความสุขอะเนาะเขาก็ดีใจเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ แต่ตัวยูนอนยูนานี่คือเป็นตัวแม่บ่ค่ะ
ตัวแม่กับตัวผู้ครับ
โอ้ค่ะ
มีสองแม่อยู่ครับ
โอ้
มีทั้งตัวแม่ทั้งตัวผู้อยู่
ออกมาดีแข้งขาดี หัวโหนกดีน้ำค่ะ
ครับ งูงาม
เขาเป็นจังไดเนาะค่ะเนี่ย เขาเขาลูกเพิ่นน่ะ
ก็ออกมาใหญ่อยู่เด้ครับใหญ่กับซ้ำมาเล่นซ้ำเรียนติดหมดเลยครับ
โอ้ ค่ะค่ะอืมอืม
มาใหม่ๆ
ดอกเขาใหญ่
เนาะเดี๋ยวเขาล้อล้อพันธุกรรมเฮ็ดงานแล้วกันเนาะ
ครับเดี๋ยวมันขึ้นจากเดือนมันก็สิ
ค่ะ โอ
ไปก็นี่อีก
้ค่ะ
คลอด
อืม
คลอดเวลาเป็นมงคลพร้อมเด้
ค่ะ
<laughs>
ครับ
ว่า
คลอดวันที่เก้า เก้าโมง
วันที่เก้า
เฝ้าอยู่เบิดคืนมาออกยามมื้อเช้าเก้า
ยี่สิบเก้านาที
อ๋อวันที่เก้าเก้าโมง
โมง ครับ
ยี่สิบเก้านาทีด้วย
ยี่สิบเก้านาทีพอดีออก
ยี่สิบเก้านาที อ๋อค่ะค่ะ
ออกอยู่มื้อนี้ละลุกขึ้นบัวออกมาโลดออกง่ายอยู่
โอ้ขอบคุณจากเราซื้ออย่างบุญเนี่ยท้องเก่าหรืออย่างบุ
ยังบ่ทันได้ได้ชื่อ
ท้องเก่าก็ได้แล้วเนาะ
อ่ะจ้ะ โอเค
ท้องเก่าแล้วมาออกเก่าเนาะ
จ้ะ
ท้อง
ค่ะ นี่ก็เป็นผลงานส่วนหนึ่งของทะเลทองนะคะ เกษตรกร happy เฮาก็ happy นำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อย่าลืมมาผสมทะเลทองกันหลายๆเด้อค่ะ
มา
ค่ะ ตอนนี้เฮาก็กำลังตามเกษตรกรไปเบิ่งลูกเจ้าทะเลทองนะคะ ถนนหนทางหมู่ป่าฟ้าดงมาก
อยู่ไกลปานใดก็มาทับเนาะสะดอกโอ้เกษตรกรเนาะย้อนมักเด้เนาะ
ค่ะ
ปาด ทางไปให้ไปนาเกษตรกรไหม เลิกหลายเป็นไรครับ
เออเบิ่งควายมันงงเป็นอย่างน้อดำๆเลียนเข้ามาหัวมันเดียว
หัวสั่นดอกแดกเลยค่ะ
ทางไหม
ค่ะ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งลูกทะเลทองในฝูงนะคะ
ค่ะ
อีกสองตัว
ค่ะ เป็นยังไงออกมาดีบ่
โอ้ย ผลงานน่าพอใจค่ะ
จ้ะนี่นี่นี่พ่อตาพ่อสัมภาษณ์พ่อตาเนี่ย
ค่ะพ่อตาเป็นจั่งใดแน่มักบ่ลูกทะเลทอง
มากอยู่เด้อหนามันงามดีไหม
โอ้ งามดีบ่ เป็น ออกมามีแต่ตัวดีๆเนาะตาเนาะแข้งขาดีบ่ค่ะ
เออ
แข้งขาเป็นไงนะ
ขาก็พอได้อยู่
ไปผสมอีกบ่จ้ะ
แต่สิไปอยู่ร้อนสิขึ้นอีกแล้ว
อ่าจะขึ้นอีกแล้ว เอามาผสมไว้จากตัวแล้วทั้งหมดค่ะ
ฮะ
ไป
ทั้งหมดผสมจักโตแล้ว
ผสมมาสี่ห้าเดี๋ยวเด้
โอ้หมานแท้คือหมานหมานกว่าเจ้าของแท้ จ้ะ
แต่ตัวนี้ว่าเสียไปอยู่หนังแม่สาวเนี่ยมัน
อ๋อแม่สาวนี่ก็จะไปอีกเนาะ
ขึ้นแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยลูกที่เขาหักอีตัดเขาเนี่ย
ค่ะโอ้นี่นี่ลูกทะเลทองอยู่นี่ด้วยค่ะ
เออ
ได้จากเดือนแล้วเนาะลูกทะเลทองเนี่ย
สอง
สองเดือนบ่พ่อ
สองเดือนปาดเบิ่งดูเบิ่ง
ไว้สองปีสองเดือน
ตัวใดตัวผู้ตัวแม่จ้ะ
ตัวผู้มันรีอยู่แบบครับ
ตัวผู้รี่ป้าแต่อัน
ตาย เดี๋ยวนี้ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่คือหนาหนาแบบป้าเถอะ
นี่ตัวผู้นี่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 
โอ้หวานแท้
หน้าหวานตัวผู้เนี่ย
อันนี้ตัวผู้นะคะ โอ
ของโก้
้
โก้ไปบนโก้โชว์ตัวด้วยไปเออคุณ
ว่า
โอ้ยย่านหนังเว้ย
ปาด เอามาคือสีดอกเล้างามแท้
หันหน้าไปพูดลูกหันหน้าไปพูด
จ้ะนี่ตัวแม่นะคะ ตัวนี้ค่ะไส้มือนบ่
ตาแต้มมากเลย
อ่ามันเยอะน้ำแข็ง
เอ
เพราะว่าหนามันห้
โอ
ย
วานตัว้ผู้น่ะ
มา
ไอ้ย่านหนังเว้ย ไป
เออ
<laughs>
ไอ้ย่านหนังเว้ย
นี่
ไปลูกไป
อ่ะอ่ะละละ
ไป ไป
อุ้ยหน้าสวย
ละพอละพอละ
สัมผัส
เวอร์
โอ
พอแล้วพอ้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แกโอ้ยนี่นี่นี่อุ้ยตาหวาน
จังว่าตัวผู้มันหนา
พอแล้วพอ
ว่ะ
หวานว่าตัวนี้
หน้าหวาน ฟาด
เอา
รอให้ยังกันตอนนี้
ไป
ตื่น
เป็นจังไดค่ะฮะคุณหมอเป็นจังได
ตื่นมันตื่น
โอ้ยมากหลายค่ะ <laughs> เห็นยามใดก็มัก
อืม อืม
ลูกเขานี่ ถูกใจค่ะค่ะ ถูกใจทั้ง
เออเหรอคนด่า
เกษตรกรนะคะถูกใจทั้งเจ้าของพ่อพันธุ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มามา
วันนี้เขาก็สิตามไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะ อยู่บ้านเนี่ยก็เฮ้อโนนดินจี
ได้ ขอบคุณนะคะคุณตาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเบิ่งไอ้ลูกทะเลทองของเกษตรกรอีกคอกนึงนะเป็นจังใดไอ้รอบหน้าเซียวไปทำอีกบ่
ครับ อืม ครับ ไปอยู่ <laughs> จองมาอีกอยู่สองแม่ผุนเสียว
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
สอง
ไปอยู่
ได้ค่ะ
แม่เนาะ
ไว้ไว้เนี่ย
ยินดีค่ะ
อ่ะเป็นอย่างค่อยต้องทะเลทอง
เออ
ค่ะ
มักอืม
มักมันมองใด
เป็นจังไดนะมักมันหม่องใดนะคะ
อืมพอพรก็ดีก็งามนะ
อ๋อมักมักเขาบ่มักสายเขา
เออเขาเขาออกงามดี
จ้ะ
อืมเขา คันได้คือเขาพรก็มักหลายเราไปแต่ลูกเขาลูกจริงๆเป็นจังได
หัว หัวโหนกเนาะ
ต้องรอติดตามนะคะ
จ้า
เออเออ
พ่อนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะเข้ามาอีกคอกนึงแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งลูกทะเลทองที่เกิดจากอ่าแม่พันธุ์คอกครูป้อมนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะ
เป็นจังไดค่ะได้ลูกสาวทะเลทองน่ะ
ดีใจอยู่ครับ
ดีใจอยู่เนาะ
ครับ
เบิ่งด้วยเนี่ย ของครูป้อมด้วยค่ะเนี่ย หัวแต่ได้เดือนนึงนะคะเนี่ยได้ตัวแม่พร้อมมาลาย เนี่ยมีคนทักเขามาถามมันว่ามีลูกทะเลทองปล่อยบอสะดอก ก็เลยถามว่าปล่อยบอค่ะ
ยังครับยัง
ยังสิ ป้ามึงเจ้าของเพิ่นยังบอกไม่อยากปล่อยมึงดูล่ะ ไปถามเจ้าใดเจ้าใดก็ไม่อยากปล่อยสะดอกโอ้ โชคมาลายเนาะได้ตัวแม่เนี่ย
ครับ
โอ้ น้องปานแต่งปานแต่งเป็นสายใดจ้ะ
ลูกดีกว่าไทยครับ
ปานแต่งเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะคะ บิ๊กอุทัยมาเจอทะเลทองอีกวะนะ ลำตัวยาวเนาะ มึงเข่าหรือไม่ โอเคนะคะอยู่ขอบครูป้อมด้วยค่ะผู้ใดสนใจนะคะฝาก ม้าบ้านโน้นดีจีเอามาม้าอัน มาล่อแล้วเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้พันธุกรรม
ได้ตัวเมียนะคะลองสังเกต เบิ่งแข้งขานะคะ แล้วก็เบิ่งเบิ่งตรงเขานะคะเขาจะได้อัตลักษณ์ของพ่อมานำ แล้วก็ช่วงลำโตค่ะลำโตเขาจะเป็นทรงยาวค่ะลำโตขาสูงค่ะ ค่ะเห็นจั่งซี้แล้วเราก็ดีใจแทนเกษตรกรนำค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ผสมทะเลทองนะคะพ่อพันธุ์ส่งลูกก็ฟ้าวๆมาผสมเด้อจ้า
ตอนนี้ยังอ่าเปิดผสมอยู่บ่
เปิดผสมอยู่จ้า
จ้ะโอเคถ้าผู้ใดสนใจอยากผสมติดต่อเบอร์ใดเนี่ย
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง สี่ ห้า ห้า ค่ะปีใหม่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปคอกเกษตรกรคอกต่อไปกันเลยค่ะ
ไปเบิ่งลูกทะเลท้องมันบ่ต่อไปมันบ่ไปตามไปเลยจ้า
แม่นจ้า ค่ะมื้อนี้เรากลับมาถึงคอกอีกคอกหนึ่งแล้วนะคะ ของเกษตรกร เดี๋ยวเรามาชมลูกทะเลทองกันเลยค่ะ
ค่ะไปนี่
พ่ออันนี้โตผู้หรือโตเมีย
ตัวเมีย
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 ได้ตัวเมียด้วยนะคะ
เกิดเกิดก่อนของ หมูป้อม
ป้อม
สี่มื้อนี่
สี่หมื่นงั้นแสดงว่าได้เดือนกว่านึงได้น่ะเห็นบ่
เออได้เดือนกว่า
เดือนกว่า
ป้าดแข้งขาดีแท้ เอาอันนี้เปิดแต่ลูกเตะ เปิดแต่ลูกด้วยจังไหนคะ เปิดเถอะนะ
ก็
อยากได้เท่าใดเบ้ามาเลยเนี่ย เอา
เปิดก็ เอาทั้งทั้งแม่ดิอยากได้ทั้งแม่ดิ
เอาเอาแต่ลูกก็ได้ดอก
โอ้ลูก
จับเอา
แต่ลูกมันมันมันบ่ได้หรอกครับ มัน
ค่ะ
มันขายก็ขายไปหมดทั้งแม่
ขายไปหมดทั้งแม่ทั้งลูกอะบอกมาเลยค่ะ
แม่ก็ทั้งแม่ลูกก็จะอยู่สามแสนกว่า
โอเคสามแสนก่อนเนาะอุ้ยลูกตัวเมียเด้อค่ะ
ครับ
เพิ่งแต่หนาอุ้ย
สวยมาก
ลูกทะเลทองมาโอ้หนาไหม
เขาใหญ่กระดานเขาใหญ่ดีใช่ไหม
จ้ะ ลำตัวยาวเนาะกระดานเขาใหญ่ป่ะค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะ
นี่ค่ะลูกทะเลทองนะคะ มาพี่ลูกมา
แม่เขามาจากอ่าอำเภอทับทันเนาะค่ะตาอ๋อ อ๋อลูกได้เดือนกว่านึงคือ ตัวใหญ่ดีแท้
เบิ่งแม่แล้ว
ค่ะ อ่ะ
มันมีตัวนี้กับของครูป้อม
โอ้ โอ
ค่ะ
ค้ล้ายๆกันเด้
ค่ะ
ค่อยสองตัวเนี่ย
เป็นยังไงจะเอาไปใส่ทะเลทองอีกบ่ค่ะเนี่ย
ก็ น่าจะไป
ค่ะ ค่ะอัน เป็นยังไงเป็นยังค่อยเขาเลือกทะเลทองค่ะคิดว่า
มันคือคือ ตัวเนี้ยมันมัน
ค่ะ
สงเขามันแคบมันบ่เออผมต้องการเลทองว่าหนึ่งโครงสร้าง
ค่ะ เนาะ โครงสร้างเนาะ
โครงสร้างกระดูกแล้วก
ค่ะ
็ หน้าเขา
ค่ะนาเขา
ครับ
พี่พี่เด้อสังเกตเอาเด้อค่ะ เฮีย ลำโตโอ้ยได้ตัวแม่พ่อมมานคักไรค่ะ
<laughs>
โอเค นี่ ค่ะผู้ใดสนใจนะคะกะมาเบิ่งเอานะบ้านโนนดินจี
ครับ
ตำบลโอโลอ่ะนะคะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิด้วยค่ะ หรือติดต่อนะคะ มาทางเขาก็ได้นะคะ อ่าค่ะตอนนี้เขาปิดคลิปแล้วนะสำหรับเมื่อนี้ภารกิจเบื้องลูกทะเลทองนะคะอ่าเร็วเบาเด้
อ่า สำหรับมื้อนี้นะคะ ภารกิจตามเบิงลูกทะเลทองนะคะกะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ่าผู้ใดสนใจ
อ่า ผู้ใดสนใจอยากผสมทะเลทองก็ติดต่อได้ที่เพจควายงาม FarmHug หรือว่าติดต่อปีใหม่ก็ได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง สี่ ห้า ห้า นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเสีย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ด่ามา
ลูกสวยมาก
ป้าเสีย